มะนาวโห่
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกยามมื้อเช้า เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าจะฮ้อนฮ้อน ตอนนี้กำลัง7 โมง เบิ่งแม่เลาเฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดหยังแม่
โอ้ เอากกมะนาวโห่ไปปลูกใหม่ก่อน มันบ่ขึ้นได้ เออ เขากินหน่วย
ปลูกตั้งโดนตั้งนานแล้วบ่ขึ้นแม่จ้ะ
โอ้ย ปลูกของบ่เป็น
ปลูกแนวสมๆ บ่เป็น
ปลูกบ่เป็น บ่ขึ้น แล้วปลูกใหม่ซะ
ยามเช้า7 โมงอันนี้ฮ้อนแดดอย่างคักเลย
บ่ได้ไป
เขาเอิ้นบักฮุ่งบ่ลูก เขาเอิ้นบักหยัง บักตำลึงตัวลูก
เออ บักตำบุญ
บักฮุ่งน้อยบ่
มันปลูกเขางุ้มบ่ มันบ่ใหญ่ ปลูกแค่แลแค่แลอยู่ บ่งามจักเทื่อ ตั้งบ่ได้กินหน่วย มันได้กินหน่วย กินเปียงเรา
บรรยากาศยามเช้าๆ จ้ะ ฮ้อนแดดคัก
แดด
กล้องก็แม่นเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ก็จะมาเว้าเรื่องการอยู่การกินของชีวิตนี่ล่ะจ้ะ ชีวิตบ้านนอก
แม่ครับ ตัดไม้
ลูกชาย ได้อีหยังลูก ได้ดอกอัญชันบ่ลูก ยายเอามาใส่ ยายตัดออก
มันคุ้มกกอันนี้บ่ขึ้น
ตัดดอกอัญชันออกจ้ะ มันคุ้มอันนี้ต้นทับทิมจ้ะ
ต้นทับทิมขึ้นบ่ได้ บ่ได้กินหน่วย